หากแกไม่ได้พูดลบหลู่ฉันขนาดนี้ ฉันยังพอคิดไตร่ตรองปล่อยแกไป ตัวนี้เหมือนไม่ใช่มอสคีโต้เกิร์ลเลยนะครับ ตัวอะไรกันครับเนี่ย ผมไม่เคยเห็นเลยนะครับ ขอให้เป็นมอสคีโต้เกิร์ลได้หรือเปล่าครับ คมเตะวายุ เปิดตัวละครใหม่ ราชินียุง แรงฤทธิ์มอสคีโต้เกิร์ลตอนนี้นะครับ จี เอ็ม แจกตั๋วดำ สิบ ตั๋วดำด้วยนะครับ ใจดีมากๆเลยครับ ถ้าใจดีกว่านี้ผมขอเปิดให้ได้ก่อน หนึ่งร้อยแปดสิบ ใบนะครับ ตอนนี้นะครับก็ครบรอบ หนึ่ง ปีของ One Punch Man แล้ว เขาก็มีแจกชุดนินจาโซนิก สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับเราในช่อง Rightzer ในเกม One Punch Man The Strongest ก็พบกับผมเช่นเคยนะครับ r1 วันนี้นะครับผมก็จะมาทำการสุ่มยุงแดงครับ ผมจะเปิดได้ใบที่เท่าไหร่ไปชมกันเลยครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาในตู้อัญเชิญเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูรางวัลก่อนเลยครับว่ามีตัวอะไรบ้าง หนึ่ง เลยครับ มี มอสคีโต้เกิร์ล แน่นอน สอง โซนิก อะตอมิก ราชาทะเลลึก ซูเปอร์ดักชาย ราชาใต้ดิน วัคซีนแมน อาชูล่าคาบุโตะ แล้วก็จักรพรรดิเด็กครับ ส่วน SR มีแต่ตัวเริ่มต้นครับ ตอนนี้ผมมีตั๋วดำอยู่ที่ สองร้อยสิบเจ็ด ใบครับ เดี๋ยวเรามาเริ่ม สิบ ใบแรกก่อนเลยครับ กำลังประมวลผลครับ <laughs> มาถึงก็ยกมือชูเลยนะครับจงคำรามหน่อไม้ของข้า ตัวนี้สติงเกอร์แน่นอนครับ
ただいま大好評売り出し中の A 級ヒーロー、現在 A 級じゅういち。
ไปต่อกันเลยครับ ทำไมต้องทำงานล่ะ แฮมเมอร์เฮดแน่นอนครับตัวนี้
なぜ働かなければいけないのか。
มนุษย์ปู มี SR อีกตัวหนึ่งครับ ฉันขำไม่ออกหรอก สมายแมนแน่นอนครับตัวนี้ ฮีโร่คลาส เอ ไปต่อเลยครับ ใบที่ สามสิบ ครับ ทำไมต้องทำงานล่ะ แฮมเมอร์เฮด ออกมา สอง ตัวติดเลยนะครับ แบบนี้ไม่ค่อยดีครับ
なぜ働かなければいけないのか。
สามสิบ ใบผ่านไปครับ รอบที่ สี่ ครับ มาเลยนะครับ หากแพ้ก่อนการต่อสู้ ไม่ว่าจะลองอีกกี่ครั้ง ผลก็ไม่มีวันเปลี่ยน ไม่แน่ใจนะครับว่าตัวอะไร โซนิกหรือเปล่าครับ ที่พูดกับไซตามะ อย่าบอกนะว่าโซนิก ลูกเตะคมวายุ โซนิกจริงด้วยครับ เหมือน จี เอ็ม จะเพิ่ม rate ให้โซนิกนะครับ เนื่องจากเขาแจกชุดโซนิกมาฟรีๆครับ มูแมนไรเดอร์มา สอง ตัวเลยครับ ไปต่อกันเลยครับ รอบที่ ห้าสิบ ควรรอกำลังเสริมหรือมาดวลกับฉันให้ชนะ แม็กสายฟ้าครับ
俺は
ที่พูดกับราชาทะเลลึกนะครับ
イナズマックスだ。
รอบที่ หก ครับ นักหมัดมา สอง ตัวเลยนะครับ การวิวัฒนาการของมนุษย์บางครั้ง น่าจะด็อกเตอร์จีนัทครับ
進化の必要性がないと思っ。
มีเจ็ตไนท์อายมาทั้งหมดสี่ตัวเลยนะครับ ท่าทางจะชอบผมมากๆเลยนะครับ ไปกันต่อเลยครับ พ่อหนุ่มชุดดำใส่เอี้ยมนะครับ อย่ามาเกะกะ กอริลลาไซบอร์ก
歯向かった者は必ず消すのが我らの。
เจ็ตไนท์อายมาอีกแล้วครับ พ่อหนุ่มคนนี้ชูมือตลอดเลยนะครับ ในอนาคตฉันจะทำลายให้จงได้ไซบอร์กที่บ้าคลั่งตัวนั้น จีนอสแน่นอนครับตัวนี้
俺は埼玉先生の弟子。
จีนอสได้มาอีกแล้วครับ ไปต่อเลยครับ ใบที่เก้าสิบ พ่อหนุ่มชูมือคนนี้อีกแล้วครับ มาบ่อยมากๆ สิ่งที่ฉันต้องการคือยุงเท่านั้น ฉันอยากได้ยุง จีนอส เจ้าจงพายุงมาหาข้า
俺は埼玉先生の弟子。
ซะดีๆ ขนาดยุงธรรมดาผมยังเปิดไม่ได้เลยนะครับ ไปกันต่อเลยครับ ขอแค่เราเป็นพี่น้องร่วมมือกัน ฟุเคเกาหรือเปล่าครับตัวนี้
ついに究極のステロイド
ฮ่า ฟุเคเกาจริงด้วยครับ นักล่าค่าหัว ตอนนี้ก็ผ่านไปหนึ่งร้อยใบแล้วนะครับ เร็วมากๆเลย เรายังไม่เจอเป้าหมายที่เราอยากได้เลยครับ กำจัดเหล่าฮีโร่ให้หมดสิ้น และโลกใบนี้จะเป็นของพวกเรา
ヒーローとやらを殲滅すれば地上はわしらのものだ。
ราชาน่านฟ้า ตัวสีแดงเหมือนกันนะครับตัวนี้ เพราะหนุ่มหมัดสีแดงมาอีกแล้ว เจ็ตไนท์อาย หนึ่งร้อยสิบใบผ่านไป แทงท็อปไทเกอร์ ฉันขำไม่ออกหรอกนะ สมายแมน ตอนนี้ผมก็เริ่มยิ้มเล็กๆน้อยๆแล้วครับ มุมแมนไรเดอร์มาอีกครั้ง เจ็ตไนท์อายมาอีกแล้วครับ หากแกไม่ได้พูดลบหลู่ฉันขนาดนี้ ฉันยังพอคิดไต่ตองปล่อยแกไป ตัวนี้เหมือนไม่ใช่มอสคีโต้เกิร์ลเลยนะครับ ตัวอะไรกันครับเนี่ย ผมไม่เคยเห็นเลยนะครับ ขอให้เป็นมอสคีโต้เกิร์ลได้หรือเปล่าครับ คมเตะวายุ โซนิกออกมาสองตัวติดอีกแล้วนะครับ สงสัย จี เอ็ม ปรับ rate จริงๆด้วยครับ โซนิก เพราะเขามีชุดของเขานะครับ มีเจ็ตไนท์อายออกมาอีกสองตัวอีกแล้ว เจ็ตไนท์อายคงชอบผมมากๆเลยครับ มาบ่อยมากๆ ต่อไปก็เหลืออีกตัวหนึ่งก็เป็นการันตีแล้วนะครับ มนุษย์ปู เริ่มสำรวจกันเถอะ สติงม้าแตง
早速調査を始めますか。
ตอนนี้สติงม้าแตงก็เพิ่งออกมานะครับ กำลังสู้กับอสุจิดำอยู่นะครับ พวกแกที่อยากจะมีรูโหว่บนตัว สติงเกอร์แน่นอนครับ
大好評売り出し中の A 級ヒーロー。
จงคำรามหน่อไม้ของข้า เริ่มสำรวจกันเถอะ สติงม้าแตงอีกแล้วครับ
早速調査を始めます。
สองตัวติดเลย ฮีโร่คลาสเอ เพราะหนุ่มมัดสีแดง เจ็ตไนท์อาย มาอีกแล้ว ใครกล้าขยับตัว ฉันจะเผาให้สิ้นซาก บูฟาย เหมือนที่พูดกับกาโร่หรือเปล่าครับ เจ็ตไนท์ไอมาอีกแล้ว เพราะหนุ่มคนนี้มาบ่อยจริงๆ หากไม่อยากอับอายจงเป็นฮีโร่แบบฉัน สเน็กแน่นอนครับตัวนี้ที่พูดกับไซตามะ ท่าเขาเท่มากๆครับ เหมือนงูเลย มนุษย์ปู ตอนนี้เหลืออีกแค่หนึ่งใบนะครับ ผมก็ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ ใบแล้ว ประมวลผลกันเลยครับ เจ็ตไนท์ไอมาอีกครั้ง แล้วตัวตุ่นก็มาด้วยนะครับ หากไม่อยากถูกฆ่าแล้วเราก็ ผู้ส่งสารทะเลลึก ตอนนี้ก็ครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ ใบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ มอสคีโต้เกิร์ลของผมก็ยังไม่ออกนะครับ ตอนนี้ผมเหลือเพียงแค่ สามสิบเจ็ด ใบครับ ไปกันต่อเลยครับ ขอให้อย่าเกินนี้เลยครับ กลุ่มฟุบุกิกำลังมีชื่อเสียง เป็นใครไปไม่ได้ครับ นอกจากพายุนรกฟุบุกิฮีโร่คลาสบี
地獄の吹雪
อันดับหนึ่ง
と言った方がわかるかしら。
รอบนี้เจ็ตไนไอไม่มานะครับ ไปกันต่อเลยครับ รอบที่ สองร้อย ฮ่อฮ่อ เพราะหนุ่มหน้ากากมาติดๆกันเลย ฉันได้กลายเป็นผู้แข็งแกร่งเช่นนี้แล้ว คงเป็นใครไปไม่ได้นะครับ นอกจากมอสคีโต้เกิร์ลจู่โจมพิฆาต
次は頭取ってあげる。こんなに強くなったんですもの。
มอสคีโต้เกิร์ล แล้วในที่สุดนะครับ เราก็ได้เจอมอสคีโต้เกิร์ลสักทีนะครับ เนื่องจากเราเจอโซนิกมา สอง ตัวติดๆ ต่อไปนะครับเรามาดูมอสคีโต้เกิร์ลของผมกันเลยดีกว่าครับ
こんなに強くなったんですもの。
ตอนนี้ผมเหลือแค่เกริวกันซุปเพียงตัวเดียวครับ แล้วจะได้ เอช พี บวก สิบ แต่คงยากมากๆเลยครับ ผมพยายามหามาตั้งนานแล้วไม่เคยได้เลย
食事が来たわ。
เรามาดู skill ที่หนึ่งก่อนเลยครับ โจมตีต่อเนื่อง สี่ ครั้งต่อเป้าหมายรายเดี่ยว สร้าง damage หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ และจะเสริมด้วยโบนัส damage หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี ทุกรอบจะเพิ่ม หนึ่ง เท่า สูงสุด สาม ชั้น ส่วน ultimate นะครับรับอัตราดูดเลือดทันที
脆いわね。
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่อง สอง รอบ โจมตีต่อเป้าหมายรายเดี่ยวแถวหลัง หนึ่ง ตัว สร้าง damage ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ แรงมากๆเลยครับ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเรามาดู passive กันต่อเลยครับ ส่วน passive นะครับ จะได้ลด damage ที่ไม่ติดคริลง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็คือดีมากๆเลย คล้ายๆโกเคสึเลยครับตัวนี้ เมื่อเริ่ม turn ที่สอง จะไล่โจมตีศัตรูที่ เอช พี ต่ำที่สุดด้วย damage แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกรอบจำนวน สี่ ครั้ง เราห้าดาวก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูครับ อีกไม่นานเท่าไหร่ครับ หรือไม่ก็สี่ดาวม่วงผมก็จะมารีวิวให้ดูครับ ว่า damage ทั้งหมดเท่าไหร่ โหดแค่ไหน แต่ที่แน่ๆครับ ตีบอสโหดมากๆเลยครับ ผมลองไปตีดูแล้ว เหมาะการตีบอสแล้วก็ พี วี พี ก็โหดสุดๆเลย แต่ตีบอสเนี่ยโหดจัดๆเลยครับ วันนี้ผมก็คงต้องขอลาไปเท่านี้นะครับ ถ้าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย